คุณผู้ชมคะนั่นเป็นภาพที่สาว Vill Wannarot นะคะ แต่งหน้าเองทำผมเอง ซึ่งเราได้ขออนุญาตนำมาจาก IG ของเธอนั่นเอง และตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับ Vill Wannarot แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
พี่อุ้มเปลี่ยนแนวเหรอคะทำไมอยู่ดีๆเป็นแบบนี้คะมีผมมี
เป็นแนวคืออะไร อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะว่าในวันนี้เนี่ยเราคุยกับ
ชุด ว่า
Vill Wannarot ในเรื่องของการแต่งหน้านะคะ
มันคุ้นๆมาก เพราะฉะนั้นเป็นใครคะ พี่แมว
มา เป็นพี่มาอ่อนนภานิดนึงไง
อ๋อ
ขออนุญาตด้วยนะคะพี่มาค่ะ คือเราต้องการที่จะมาเป็นกูรู แต่จริงๆกูไม่รู้นะ <laughs> ก็เลยต้องมาถามจากพี่วิว
ค่ะ
สนใจเรื่องการแต่งหน้ามานานแล้วหรอทำไมถึงได้ทำได้แบบเยี่ยงมืออาชีพขนาดนั้นนะพี่วิว
จริงๆจะบอกว่าเป็นคนชอบศิลปะ หรือว่ารูป
เธอเรียนศิลปากรเราจำได้
ใช่ค่ะเราเรียนศิลปากรมาซึ่งมันจะมีทำให้เรารู้สึกว่าชอบพู่กันชอบลงสีอะไรอย่างนี้แล้วก็คือต้องเป็นคนรักสวยรักงามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเป็นการประหยัดเวลาที่เราสามารถแต่งเองแล้วไปงานได้เลย
ค่ะ ลงสี อย่างนี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนะเราได้ยินมาว่าเครื่องสำอางการแต่งหน้าเนี่ยเปรียบเสมือนอวัยวะส่วนที่33ของ Vill Wannarot
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม คือมันมีเรื่องราวหนึ่งที่เรารู้มาว่าเธอขาดไม่ได้ถ้าขาดปุ๊บต้องขาดใจตายแล้วเดือดร้อนถึงขั้นแบบทุกคนต้องเอามาให้ได้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ถ่ายทำละครเรื่องเงาใจ
เงาใจค่ะใช่
เป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็คือวันนั้นเนี่ยค่ะคือพี่อ้อมต้องการสรรหา location
พี่อ้อมพิยดาเป็นผู้จัดละครเรื่องนี้
พี่อ้อมพิยดาค่ะเป็นผู้จัดเรื่องแรกนะคะคือทางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องทางเหนือขึ้นเครื่องเรียบร้อยขึ้นเครื่องใหญ่มาเรียบร้อยมาลงปุ๊บเขาต้องมาตอบเครื่องบินเล็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็พยายามดูอุปกรณ์อะไรของหนูเรียบร้อยแล้วแหละพยายามรวมให้กองที่ตัวหนูเพราะว่า
ที่เยอะมาก
เขาก็เก็บหยิบเสื้อมีทั้งเสื้อกันหนาวมีทั้งแว่นตามีทั้งกระเป๋าของฉันก็รอขึ้นเครื่องบินเล็กไปปุ๊บนั่งปรึ้ง Vill Wannarot ก็คิดได้ว่า อวัยวะที่33หายไปไหน เอ๊ะกระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋านั้นอยู่ไหนโอ้ไม่คือโลกทั้งโลกของฉัน คือแบบว่ากระเป๋านั้นนะคะมันแบบสำคัญมากคือหนูใส่ทุกอย่างไว้ไงก็แบบรีบแบบบอกพนักงานหยุดเครื่องค่ะอย่าเพิ่งขึ้นหยุดอย่าเพิ่งพี่ค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีของสำคัญมากกับชีวิตหนูเขาบอกอะไร กระเป๋าเครื่องสำอางค่ะกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะหน้าแอร์เป็นอย่างเงี้ย หนูบอกใช่กระเป๋าเครื่องสำอางไม่ฮะค่ะ ไม่ได้ค่ะเครื่องเราต้องออกแล้วอย่าเพิ่งออกค่ะก็มันเถียงกับแอร์แบบอย่าเพิ่งออกพี่ไปเอาให้หน่อยคือมันต้องเหมือนมันต้องมีต่อรถเล็กๆเพื่อเอามาส่งที่เครื่องบินอีกไงเสร็จปุ๊บหนูต้องไปขึ้นรถตู้เพื่อเข้าไปที่กองที่แบบ location ที่ลึกๆที่ไกลอีกซึ่งไปถึงปุ๊บก็รีบตาลีตาเหลือกไปถึงไปบอกพี่อ้อมเลยว่าหนูลืมสิ่งสำคัญมากหนูจะยังไม่แต่งหน้าอะไรทั้งนั้นมันต้องมีอ่ะมันคือไม่งั้นมันก็โดดคือสีปัดแก้มอะไรต่างๆอ่ะคือพี่เขาไม่มีไงเราก็ใช้ตรงนี้ในการแบบมันสำคัญนะละครมันจะโดดนะ
ที่ไกล
พี่อ้อมก็ทำไงล่ะ เรียก ให้รถตู้อ่ะ ของกองอ่ะไปรับกระเป๋าเครื่องสำอางหนูที่สนามบินแล้วตอนที่มันส่งถึงกองหน้าตาหนูมันแบบ คนได้พบญาติ
ลูกแม่ ลูกแม่อย่างนี้เลยนี่แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่ากระเป๋าเครื่องสำอางของ Vill Wannarot นะอุปกรณ์ในนั้นคือเยอะมาก
แน่นน่ะคือหายไปก็แบบเสียชีวิตเลย
คุณแน่น โอ้แน่นเสมือนแบบเป็นมืออาชีพคนหนึ่งเลยแล้วเวลาที่เขาแต่งหน้าเนี่ยนะเขาจะต้องใส่ใจกับรายละเอียดองศาการกรีดขนตาจะต้องดูเรียงเส้นนั่นนู่นนี่พูดไปไม่เห็นภาพไงเพราะฉะนั้นนะคะสาวๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่า
เรียงเส้น
Vill Wannarot แต่งหน้ายังไงอะเทคนิคของเธอเป็นอย่างไรแต่งแล้วสวยเป็นธรรมชาติอย่าพลาดว้าวดาราช่วงหน้านะคะ จริงเนาะ แค่เดียวคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็คืออุปกรณ์การแต่งหน้าของ Vill Wannarot อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เมาส์มอยกันไปเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตอนนี้นะอย่าเพิ่งตกใจกับหน้าของ Vill Wannarot ว่าอ้าวทำไมไม่สวยเหมือนเมื่อสักครู่นี้
นี่ใครนี่ใครวิวเอง
วิวเองนะคะเดี๋ยวเราจะเนรมิตให้คุณผู้ชมได้เห็นงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าพี่วิว
ได้ค่ะ
ขั้นตอนแรกของการแต่งหน้าของวิวคืออะไร
ก็ขั้นตอนแรกนะคะคือการลง B moisturizer ก่อนคือลงครีมแต่ครีม
อ๋อนี่เรามอยส์เจอไรเซอร์ไปแล้ว
ชายนี้ลงไปแล้วนะคะก็คือเพื่อให้ผิวเราไม่แห้งเนาะก็คือนวด นิดนึงเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ครีมกันแดด เสร็จปุ๊บ ต่อไปก็จะเป็น BB ครีมค่ะจริงๆแล้วคือถ้าเราไม่อยากใช้รองพื้นบางคนวิวไม่ค่อยลงแบบรองพื้นหนาๆค่ะมันหนาไปแล้วก็ฮิตแต่งแบบเกาหลีคือดูซีรีส์เยอะแล้วรู้สึก
โอ้มันหนาไง คือเกาหลีเป็นอย่างนี้ต้องอธิบายเกาหลีเนี่ยนางแต่งแต่มันเหมือนไม่แต่ง
จริงๆแต่งหนามากนะคะแต่ว่าไม่แต่งเพราะคือเขาจัดไฟดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วผิวหน้านางก็ดีด้วย
มันเหมือนใสๆ ขั้นตอนนี้นะคะคือปกปิดริ้วรอยเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปต้องทำอะไรคะ
หนูจะเริ่มจากการ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ shading ต่างๆก็คือศัลยกรรม
โอ
เหลาจ้มูกก็คือเลือกสีที่เข้มกว่า ผิวนิดนึง
โอ้ shading ที่จมูกสำหรับใครที่รู้สึกว่าเวลานอนตอนกลางคืนตะแคงแล้วตาซ้ายกับตาขวามากองรวมกันนะคะ
มารวมกัน
step นี้ตั้งใจดูให้ดีนะคะ
ใช่ค่ะคือเลือกที่สีน้ำตาลคือสีที่สีเนื้อที่เข้มกว่าผิวนิดนึง
นิดเดียวพออย่าเยอะ
นิดเดียวพอเพราะว่าถ้าเยอะมันจะโป๊ะโอเคนะคะ
shading เรียบร้อยแล้ว
เราก็ลงอายแชโดว์ค่ะ คือจะ
ทาหมดทั้งเปลือกตาเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ นี้ไปแล้วก็ลงสีน้ำตาลเข้มกว่า
อ๋อ ลงสีอ่อนก่อนหลังจากนั้นก็ลงสี่เข้มซึ่งสีเข้มอันนี้ใช่ไหมที่มันจะทำให้ดูแบบ
อันเมื่อกี้ ใช ตากว้างขึ้นใช่ค่ะ
ตาโตขึ้นน่ะ อ๋อสาวๆคนไหนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองตาเล็กแล้วอยากจะแต่งหน้าให้ดูแบบตาโตขึ้นแบ๊วขึ้นนะ
ตาเราก็จะขยายออกมาจากตรงนี้ปุ๊บ สำหรับคนที่ อยากให้ตาโตแบบเนียนๆเกาหลีนะคะมันจะมีเขียนอย่างนี้ข้างในด้วย
เออตามันดูชัดดูเป็นทรงลูกตาขึ้นเนาะ
แล้วก็เอาสีทองลายนิดนึงตรงที่เราขึ้นตาไปแล้วปุ๊บ
เพื่อ
ให้
ให้เขาเรียก
มันลิงก์กับข้างล่าง
blend ใช่ไหมเขาเรียก blend
แบร นด์
blend คือทำให้มันแบบดูกลมกลืนคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าต่างคนต่างมา
บางวันเขียนคิ้วตรงก็จะเป็นแบบตรงๆอีกแบบหนึ่งนะอันนี้คือเขียนแบบนี้แล้วก็โค้งลงนิดนึง
คิ้วตรงให้อารมณ์อะไร
ให้อารมณ์แบบเขาบอกว่าจะดูแบวๆถ้าโค้งเลยอ่ะก็จะแบบว่าลายๆเผ็ดๆนิดนึงทาปากแดงอะไรอย่างเงี้ย
เอาเผ็ดเผ็ดเอาวันนี้อะไรวันนี้เผ็ดไหมวันนี้เผ็ดไหม
วันนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อ๋อวันนี้ใสๆเหรอ
วันนี้ปกติ อันนี้โอเคเสร็จปุ๊บ
คิ้วเสร็จแล้วนะคะ
กลับมาปัดขนตาค่ะ เราก็เริ่มคือทริคการปัดขนตาเนี่ยคือเริ่มจากการที่ปัดตรงโคนก่อน แล้วก็คือปัดรอบนึงก่อนให้มันเซ็ตตัวแล้วก็ค่อยย้ำย้ำย้ำค่อยต่อความยาวขึ้นเรื่อยๆ โอเคนะคะแล้วหลังจากนี้
คือ
คือการลงแก้มนะคะมันดูตามหน้าอย่างเงี้ยคือจะทำให้หน้าเหมือนแบบ
หน้าเรียว
หน้าเรียวถ้าคนที่หน้าตอบอยู่แล้วให้ปัดเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าอยากให้แบลๆก็จะปัดเป็นกลมๆ
แค่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เพื่อให้ดูว่ามันธรรมชาตินิดนึงเราจะปัดเลยมาที่จมูกนิดนึงค่ะ
แต่ว่าอย่าเยอะนะเพราะไม่งั้นจะเหมือนเมาเหล้าทันทีนะ
เยอะๆ ใช่แล้วก็เหมือนว่าแพ้อากาศหรือเปล่าแพ้เกสรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยปัดเยอะเกินไปแล้วเพื่อนถามว่าจมูกไปชนอะไรมาก็เลยลบๆแอบลบๆอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะต่อไปนะคะก็เป็นปากลิปสติกนี่ก็คือสี
เหลือแค่ขั้นตอนทาลิปสติกเท่านั้นเอง
เบาๆเลย
และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์ของการแต่งหน้าที่สวยใสแล้วก็สามารถทำตามได้โดยไม่ยาก โอเคค่ะ การแต่งหน้าใสๆเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ step ต่อไปสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากจะไปงานแต่งงานของเพื่อนหรือไปออกงานอีเวนต์
ค่ะ
ต้องเติมอะไรคะ
อู้ง่ายมากค่ะติดขนตาลงไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็บล็อกตาเพิ่มนิดนึง
และนี่นะคะก็คือการแต่งหน้าสไตล์ Vill Wannarot นั่นเองค่ะ ตะแดม ว้าว ขอขอบคุณสาว Vill Wannarot ที่มาสอนเทคนิคการแต่งหน้าแบบสวยใสแบ๊วให้ชาวว้าวดาราได้ดูกันนะคะ